ทักทายก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โต๊ะละคนละห้าคนโต๊ะละห้าคน
โต๊ะละ5 ท่านเชิญเลยค่ะ
โต๊ะละห้าท่าน นั่งกินกันได้เลย
ตัวห้าเลยครับตัวห้าเลย มาคนนี้ก็ยังเลย มาไหน
อะไรลงทะเล หมูออกน้ำไหล แต่ว่าเลือดตัวเยอะ
เราไปแต่ อำเภอเมืองไปอะไรนะ
โอ้น่าจะมีอายุ 2 โมงกว่าแล้ว
เป็นไรครับ
ลงไปดูกันกันนี่ก่อนนี่ก่อน สามคน สามคนครับสามคนคนนี้เลย
โอ้นี่ VIP มาแล้ว
ก่อนนี่จะสุดแกะ ว้าว
ลงไปดูกันกันนี่ก่อนนี่ก่อน สามคน สามคนครับสามคนคนนี้เลย
โอ้นี่ VIP มาแล้ว
ก่อนนี่จะสุดแกะ ว้าว
ทางการท่องเที่ยวไทยสำนักงานพังงาได้มีโอกาสต้อนรับคณะจากนักท่องเที่ยวจากนราธิวาสนะครับ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มมุสลิมนะซึ่งจังหวัดพังงาเรามีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่เป็นมุสลิมเนี่ยมีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นชุมชนสามช่องเหนือ ชุมชนโคกไข่ชุมชน บางพัดนะครับ แล้วก็ชุมชนท่าดินแดงนะครับ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้ก็จะมีอาหารฮาลาลในการต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งทท.มีสำนักงานพังงามีแผนที่จะโปรโมทส่งเสริมการท่องเที่ยวกลุ่มมุสลิมเข้ามาในพื้นที่จังหวัดพังงาด้วยครับ เขาขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะให้มาท่องเที่ยวจังหวัดพังงานะครับ เพราะจังหวัดพังงาเราก็มีความพร้อมในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเป็นมุสลิมนะเรามีโรงแรมฮาลาลเรามีร้านอาหารฮาลาลที่จะ รอพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับในจังหวัดพังงาครับ